ตอนนี้ค่ะเรากระต่ายกำลังทำการติดตั้ง Smart E ค่ะ โดยพี่หนุ่มช่างหนุ่ม เนี่ยค่ะกำลังสมัครคอมเมนต์ในการติด อยากรู้จังเลยค่ะว่ามันประหยัดน้ำมันจริงไหมนะคะ เห็นเขาบอกว่าประหยัดน้ำมันถึง 15 ถึง 20%นี่ แล้วก็ลดมลพิษ ลดควันดำในรถด้วยนะคะ แล้วทำให้อัตราเร่งดีขึ้นด้วย จริงไม่จริงไม่รู้ ต้องลอง วันนี้เราสตาร์ทที่เชียงรายค่ะ แล้วเราจะไปสุดที่สุราษฎร์ธานี เดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วนะคะจะถ่ายให้ดูอีกทีค่ะ
แน่นแน่นนะครับ ดึงบอกครับ
โอเค เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็ติดตั้งเจ้าเครื่อง Smart E ค่ะ เป็นที่เรียบร้อยแล้วละค่ะ ก็อีเจ้าเครื่อง Smart E อันเล็กๆ แค่นี้นะคะ มันสามารถประหยัดน้ำมันได้ถึง 15%ค่ะ แล้วก็ลดควันดำได้ถึง 80%แถมยังไม่พอนะคะ เพิ่มอัตราเร่งของเครื่องได้ดีด้วย แล้วก็ไม่ทำให้เครื่องเสียหายด้วย มันจะจริงหรือเปล่านะไม่รู้นะคะ เราก็ต้องไปลองพิสูจน์กันค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะ กระต่ายคาดว่าเราจะไปสตาร์ทที่เชียงรายแล้วก็ไปสิ้นสุดที่สุราษฎร์ธานี ซึ่งระยะทางก็ประมาณ 1,400 กิโลเมตรค่ะ ทริปนี้ฉันต้องเหลือตังไว้กินหอยใหญ่ที่สุราษฎร์ธานีนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นะคะกระต่ายอยู่ที่ปตท.ท่าแซะจังหวัดชุมพรค่ะ ก็จากเมื่อวานนะคะ ก็ได้เติมน้ำมันเต็มถังค่ะ เริ่มมาจากที่ปตท.แม่ลาวจังหวัดเชียงรายนะคะ ให้ดูเลยค่ะ ให้ดูเลยว่า 80 ลิตรนะคะ 2,870 บาท แล้วที่นี่ค่ะมาถึงชุมพรนะคะ ไม่ได้แอบเติมแวะเติมที่ไหนเลย มาดูเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ บิลนะคะ นี่นะคะ ชุมพรนะคะ 79 ลิตรค่ะ 2,800 บาท ก็อยากจะบอกว่า โอ้โห เมื่อติดอีเจ้าไอ้ Smart E ไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าแบบรถมันขับดีมากๆเลยนะคะแบบพุ่งดีมากแล้วก็ไม่ได้ขับช้าด้วยนะ จะบอกว่าขับตั้ง 120 มาก็ได้อยู่นะคะ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันมากคือปกติค่ะ เป็นคนเดินเส้นทางจากเหนือลงใต้อยู่แล้ว แล้วปกติเนี่ยเราจะไปเติมน้ำมันตรงที่ประมาณ เพชรบุรีอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่ารอบนี้นะคะ เรามาเติมครั้งที่ 2 ที่จังหวัดชุมพรค่ะเลิศคือชอบมาก แต่ก็ยังไม่หยุดที่จะทดสอบต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันค่ะว่าทริปนี้ที่เราตั้งใจไปสุราษฎร์ธานี เราจะไปกินหอย นั้นนะคะว่าจะเหลือเงินจากทริปนี้เป็นเท่าไหร่และจะได้กินหอยตัวใหญ่ๆกี่บาทไปแล้วค่ะ